สวัสดีค่ะ ตามชื่อคลิปด้านบนเลยนะคะ 5 ข้อฟังให้ดีก่อนคิดจะมีผัวฝรั่งนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีความคิดว่าอยากจะมีผัวฝรั่งเป็นของตัวเอง หรือแม้กระทั่งถ้าคุณกำลังเดทฝรั่งอยู่นะคะ เห็นแบบว่าคนที่เขามีสามีฝรั่งแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนบ้าน อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จัก หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเห็นบนแบบว่าโลกของโซเชียลนะคะ พวกเขาเหล่านั้นนะคะ หลังจากแต่งงานกับฝรั่งนะคะ และดูแบบอุ๊ยชีวิตดีๆอ่ะแบบถ่ายเซลฟี่แต่งตัวสวยๆใช้กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ และดูเหมือนว่าชีวิตพวกเขายังกับแบบซินเดอเรลล่านะคะ หลังจากที่แต่งงานกับสามีฝรั่ง คุณก็เลยอาจจะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามีความคิดเหล่านั้นบ้าง หยุดก่อนค่ะ ฟังความจริง 5 ประการดังต่อไปนี้ก่อน ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ ก่อนที่คุณจะตกลงปรงใจกับใคร ไปฟังกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่ลืมนะคะ ต้องมีการแบบว่าจดโน้ตด้วยนะคะ ความจริง 5 ประการ ความจริงข้อที่ 1 ฝรั่งไม่ได้รวยทุกคน confirm คือฝรั่งอยากจะบอกว่าที่เราเห็นแบบว่าคนที่เขาได้แต่งงานเป็นมาดามแบบว่านั่งเรือยอชต์ถือกระเป๋าแบบใบละแสนมีบ้านที่เมืองไทยเป็นคฤหาสน์นั่นอาจจะเป็นแค่ผู้หญิงไทย 1% ของเมียฝรั่งที่ได้เจอกับสามีที่รวยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณสวยเหมือนนัทเกษริน ชามโอสถานนท์หรือมะหมี่เขาชื่ออะไรมะหมี่ขูดมะพร้าวอ่ะที่เขาแต่งงานกับมหาเศรษฐีถ้าคุณคิดว่าคุณสวยและคุณโชคดีขนาดนั้นก็ fighting สู้ต่อไปเพื่อให้คุณเป็น 1% ของผู้หญิงไทยที่ได้แต่งงานกับสามีรวยนะคะ คนส่วนมากที่แต่งงานกับสามีฝรั่งก็จะแต่งงานกับฝรั่งธรรมดานี่แหละคุณ ธรรมดาทั่วไปที่แบบหาเช้ากินค่ำทำงานประจำผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ ฝรั่งพวกนี้ก็เป็นฝรั่งแบบธรรมดาทั่วไปคนธรรมดานะคะ ที่เขาอาจจะมีที่เห็นเมียฝรั่งเขาแบบถือกระเป๋าแบรนด์เนมไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่บ้างก็คือก็อาจจะมีบ้างที่ให้เป็นของขวัญคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าเทศกาลของฝรั่งเนาะเป็นเทศกาลคริสต์มาสเขาก็จะมีการให้ของขวัญกันก็อาจจะมีบ้างให้ของขวัญภรรยาเป็นครั้งคราวนะคะ การไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่การไป holiday คือวัฒนธรรมของฝรั่ง การที่เขาไปเที่ยวกับสามีการที่เขาไป holiday ไม่จำเป็นว่าสามีเขารวยนะคะ ใครๆเขาก็ไปกันนะคะ แล้วก็ประเภทสุดท้ายนะคะ คือฝรั่งขี้นกนะคะ อันนี้เราไม่ได้พูดจาด้วยความดูถูกใดๆทั้งสิ้น ถ้าคุณ happy นะคะ ก็โอเค แต่คุณสำเนียกไว้อย่างหนึ่ง คุณจงรู้ไว้อย่างหนึ่งว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณมีความคิดหรือถ้าความใฝ่ฝันของคุณคือการไปอยู่ต่างประเทศไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ฝรั่งที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ เขาจะไม่มีความสามารถพาคุณไปได้ ตอนที่คุณเดทกัน ตอนที่คุณเป็นแฟนกัน เรื่องเงินอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะบินลัดฟ้าไปอยู่ต่างประเทศ เรื่องเงินคืออันดับแรกที่คุณต้องมีนะคะ คือเขาไม่ต้องเปลี่ยนจากคนไม่มีให้กลายเป็นคนมี แต่คุณจะต้องมีจำนวนหนึ่งอะที่รัฐบาลเขากำหนดนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศใดนะคะ ประเทศแบบที่พัฒนาแล้ว ในการที่คุณจะเอาภรรยาต่างด้าวของคุณที่คุณแต่งงานมาจากไทยเนี่ยมาอยู่ในประเทศประเทศนั้นๆน่ะ คุณจะต้อง proof หรือว่าพิสูจน์ว่าคุณสามารถ support ผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าไม่ว่าผู้หญิงคนนี้มาแล้วจะทำงานหรือไม่ทำงาน คุณจะต้องสามารถ support ผู้หญิงคนนี้ได้ เขาถึงจะให้มานะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนจน คนข้างถนน คนไม่เอาฐาน คนไม่เอางานในประเทศของเขา เขาก็มีเยอะแล้ว เขาไม่อยากให้คนไทยอย่างเราเนี่ยมาเป็นภาระให้กับประเทศเขา เข้าใจไหมคะ นะคะ นั่นแหละ ถ้า happy ก็โอเค แต่ถ้าคุณไม่ happy คุณก็ฟังไว้ว่านี่คือความจริงที่คุณต้องเจอนะคะ ความจริงข้อที่ 2 ความจริงอันแสนเจ็บปวดนะคะ คุณจะถูกตราหน้าว่าเป็นกะหรี่ตลอดชีพนะคะ ไม่ว่า background ของคุณก่อนที่คุณจะมามีผัวฝรั่ง คุณจะจบป.4 คุณจะจบปริญญาเอกโทตรีคุณจะเป็นลูกหลานไฮโซ เมื่อไหร่ที่คุณเดินกับฝรั่งนะคะ คุณจะห้ามสายตาหรือคำพูด คุณจะต้องเจอตลอดชีวิตนะคะ นั่นคือเขาจะต้องมองว่าคุณเป็นกะหรี่นะคะ เป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณรับได้หรือเปล่า มันสายตาหรือว่าคำคำนี้มันจะอยู่กับคุณตลอดชีวิตนะคะ คุณพร้อมหรือยังที่จะยอมรับกับคำคำนี้นะคะ ความจริงข้อที่ 3 นะคะ การได้ผัวฝรั่งเหมือนขึ้นหลังเสือนะคะ ตอนที่คุณได้ขึ้นข้างหลังเสือ มันแลดูแบบอุ๊ยโก้เก๋ คนแบบว่าหลั่งไหลมาพร้อมกับคำชื่นชม ประหนึ่งดังว่าคุณได้แต่งงานกับแบบเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยดีใจด้วยนะผัวฝรั่งเลยอย่างนั้นอย่างนี้นะ โอ้ยซื้อเบียร์ให้กินหน่อยสักลังหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เจอใช่ไหมเมื่อวันหนึ่งที่คุณตกลงจากหลังเสือ การแต่งงานกับคุณ การแต่งงานมันก็มีทะเลาะกัน มันก็มีเลิกกัน เหมือนคนไทยแต่งงานกันนั่นแหละ คนไทยแต่งงานกับฝรั่งมันก็มีเลิกกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีปัญหากับสามี หรือว่าคุณแยกกันอยู่ คุณทะเลาะกัน คุณเลิกกัน อีพวกบอกว่า โอ๊ยผัวหล่อผัวรวยโชคดีซื้อเบียร์ให้กินหน่อย อีพวกนี้แหละมันพร้อมที่จะกระทืบกระทืบกระทืบ นินทา นินทา นินทาคุณนะคะ คนที่จะแบบเห็นใจคอยอยู่ข้างๆแบบเข้าใจ มีไม่กี่คนหรอก เพราะฉะนั้นคุณพร้อมหรือยังที่จะขึ้นหลังเสือมาด้วยกันนะคะ ก็มาถึงความจริงข้อที่ 4 กันแล้วนะคะ ความจริงข้อที่ 4 ก็คือ คุณอาจจะต้องสูญเสียโอกาสบางอย่างในชีวิตของคุณไปตลอดชีวิต และคุณอาจจะไม่ได้โอกาสนั้นกลับคืนมาเลยทั้งชีวิตนะคะ พูดอย่างนี้อาจจะไม่เข้าใจยกตัวอย่าง คุณอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีที่เมืองไทย วันหนึ่งคุณก็ได้เจอกับผู้ชายฝรั่งที่คุณคิดว่าใช่ คุณตัดสินใจตกลงปรงใจมาอยู่ต่างประเทศนะคะเราอยากจะบอกว่าการที่คุณจะไปอยู่ประเทศใดๆ สมมุติว่าคุณไปอยู่ที่ประเทศที่เขาใช้ภาษาอังกฤษ ถ้าภาษาอังกฤษของคุณไม่ได้อยู่ในขั้นที่ fluent ก็คือแบบคล่องแคล่วเข้าใจแบบเหมือนคนที่เกิดที่นี่อ่ะอาจจะไม่เหมือนแต่แบบใกล้เคียง โอกาสที่คุณจะได้ทำงานในตำแหน่งที่ดีที่เท่ากับเมืองไทยหรือว่าดีกว่าเมืองไทย มีน้อยมากค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ภาษาอังกฤษดีประสบการณ์คุณดีคุณก็มีโอกาสที่จะได้งานทำดีกว่าที่เมืองไทยด้วยซ้ำไปนะคะ ยิ่งค่ะยิ่งถ้าคุณแต่งงานกับผู้ชายที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ เช่น ประเทศฝรั่งเศส เยอรมัน ประเทศในแถบสแกนดิเนเวียนนะคะ ประเทศเหล่านี้ไม่ใช้ภาษาอังกฤษค่ะ เขาอาจจะมีใช้บ้าง แต่ว่าภาษาประจำชาติเขาอะคุณก็ต้องไปเรียน คุณจะต้องไปเริ่มนับ A B C D ในภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน คุณต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ ไม่ว่าคุณจะจบปริญญาเอก ปริญญาโท คุณอาจจะได้เปรียบถ้าคุณมีพื้นฐานมาบ้าง แต่ถ้าคุณไม่มีพื้นฐานมาเลย คุณก็ไม่ต่างอะไรจากคนจบป.4 สักเท่าไหร่นักนะคะ คือไม่ว่าคุณจะจบปริญญาเอก หรือคุณจะจบป.4 คุณก็จะต้องไปเริ่มนับหนึ่งที่ศูนย์ เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีนะคะหนึ่งละคุณจะเสียโอกาสในการทำงานนั้นไป 2 คุณจะต้องมีความรู้สึกว่าชีวิตฉันได้อะไรอ่ะจากการแต่งงานมา นอกจากฉันจะไม่ได้ทำงานดีๆ อย่างที่ฉันเคยทำแล้ว ฉันมีลูกมาขโยงนึงนั่งเลี้ยงลูกไปป้อนนมไปโอ้เช็ค Facebook ไปโอ้คือมัน Facebook มันทำให้เราได้เห็นชีวิตเพื่อน ชีวิตคนที่เรารู้จัก มันอดคิด มันอดที่จะรู้สึกไม่ได้ว่าป่านนี้ถ้าฉันอยู่เมืองไทย ฉันจะกำลังจะทำอะไรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณรับได้ไหมกับความรู้สึกแบบนี้ คุณจะต้องรู้สึกแน่นอนนะคะ ยกเว้นว่าถ้าคุณมาแล้วคุณได้แบบว่างานที่แบบดีเลิศเลอ perfect ฉันก็ happy กับคุณ แต่คนส่วนมากมาแล้ว โอกาสในการทำงานของเขาลดลงจากที่อยู่เมืองไทย เพราะฉะนั้นความรู้สึกนี้อยากจะบอกว่าเป็นความรู้สึกแบบธรรมชาติที่ใครๆก็รู้สึกกันนะคะ คุณรับได้หรือเปล่า พูดมาซะเนิ่นนานนะคะ แบบว่าเหนื่อยมาก มาถึงข้อที่ 5 แล้วนะคะ ก็คือการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ คุณพร้อมหรือยังกับการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ในชีวิตของคุณ คุณจะต้องปรับตัวทุกอย่างเรื่องอาหารการกินวัฒนธรรมภาษาทุกอย่างในชีวิตคุณจะต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะคะ มาเน้นที่เรื่องอาหารการกินนะคะ คุณปรับตัวได้ แต่อย่าสูญเสียความเป็นตัวเอง เชื่อว่าคนที่มีสามีฝรั่ง คุณไม่ได้ได้สามีฝรั่งตอน 8 ขวบ เพราะฉะนั้นจะให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองจากสิ่งที่เคยเป็นจากสิ่งที่เคยกิน มันสายเกินไปแล้วค่ะ คนเราได้ผัวฝรั่งกันตอนไหน 20 30 40 คุณบริโภคอาหารไทยมาเป็นระยะเวลา 20-30 ปี จะให้คุณเลิกกินมานั่งหั่นสเต็กกินสลัดพิซซ่า กินได้ค่ะ แต่ไม่ตลอดไปใช่ไหมใครๆก็กินได้คือมันอร่อยอยู่ครั้งแรกตอนสมัยแบบว่า เดทกันหั่นสเต็กป้อนสเต็กแบบว่า so delicious honey น้ำต้มผักยังว่าหวานเขาก็ว่าอย่างนั้นนะคะ เหมือนกันสเต็กเป็นอะไรที่อร่อยมาก แต่เมื่อคุณคบกันไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ สเต็กมันจะแบบไม่อร่อยแล้วอ่ะ หรือว่าถึงเขาจะพาไปร้านที่แบบอร่อยที่สุดในเมืองนั้นในประเทศนั้นร้านดีที่สุด คุณก็จะต้องคิดถึงส้มตำเหมือนเดิมอ่ะ คือมันก็ไม่แล้วส้มตำเหมือนเดิม ถ้าคุณเป็นคนที่กินส้มตำมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะ ถ้าคุณเป็นคนที่เสพติดส้มตำคุณต้องสารภาพ และคุณจะต้องให้เขายอมรับสิ่งที่คุณเป็นตั้งแต่เริ่มต้นคบกันนะคะ การปรับตัวเราจะต้องปรับในทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อย่าปรับจนสูญเสียความเป็นตัวเองนะคะ คุณเคยกินส้มตำยังไง คุณก็ยังจะต้องกินอย่างนั้น คุณอย่าไปบอกหรือไปสัญญาว่าคุณจะเลิกกินเพื่อผู้ชายคนนี้ทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้ไม่มีใครทำได้นะคะ เพราะว่าอะไร ความจริงก็คือไม่ใช่ฝรั่งทุกคนจะยอมรับกลิ่นปลาร้าของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขารับไม่ได้ มันก็ไปกันไม่ได้อะคุณ เพราะว่าเราเลิกกินปลาร้าไม่ได้หรอก เลิกกับแฟนง่ายกว่าว่างั้นเถอะถ้าจะต้องให้เลิกกินปลาร้านะขอเลิกกับแฟนดีกว่า เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่ามีผู้ชายฝรั่งอีกเยอะแยะมากมายในโลกนี้นะคะ ที่เขารับกลิ่นปลาร้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายคนนั้นรับกลิ่นปลาร้าของคุณไม่ได้ ไม่ต้องแคร์ค่ะ หาใหม่ค่ะ หาใหม่นะคะทุกวันนี้นะคะก็มีแต่คนอยากได้สามีฝรั่ง อยากมีแฟนฝรั่งนะคะอุ้ยหาสามีฝรั่งให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงของคุณได้ดูนะคะ ว่าเนี่ยแหละเป็นความจริงที่คุณจะต้องเจอถ้าคุณคิดจะมีสามีฝรั่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you, so just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you, so just.